สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นอยู่ที่บางเสร่นะครับ คอนโดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองบางเสร่เลยนะทุกคน จากชายหาดถึงเนี่ยประมาณแค่ ห้าร้อย เมตรนะ แล้วก็ห้องเนี้ยหนึ่งห้องนอน สามสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกัน ห้องนอนของเรานะครับ จะเป็นห้องนอนขนาดเตียง king size เลย fully furnished นะครับ decoration ต่างๆเนี่ยคือเราตกแต่งให้แบบนี้เลยนะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็น walk-in closet นะ เราจะใส่แบบเป็นธีม rose gold สีแบบสวย luxury มากๆครับทุกคน แล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างจากุชินะครับทุกคน แบรนด์ที่เราใช้คือแบรนด์ล็อกค่านะครับ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยจะเป็นระบบ automatic นะครับ ก็สามารถปรับเข้ามาเซ็นเซอร์จะเปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบของจากุชิเนี่ยจะมีลูกเล่นต่างๆเนี่ยสามารถแบบใช้งานได้เต็มที่เลยทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปชม สอง ห้องนอนนะครับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะ เข้ามาด้านในจะเจอห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะครับโซนนี้จะเป็นห้องรับแขกที่มองเห็นวิวทะเลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอก ลองเปิดมาดูครับ อันนี้จะเป็นแบบจำลองที่สามารถมองเห็นทะเลบางเสร่ได้นะ ระเบียงจะใหญ่มากๆเลยครับ คนขนาดระเบียงก็คือเท่านี้เลยครับ ห้องครัวเนี่ยจะมีทั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะ สามารถนั่งได้สี่ท่าน แล้วก็จะมีbuilt-in ครัวต่างๆเนี่ยคือเราจัดให้เต็มๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ มีที่ดูดควันต่างๆ ซิงค์ มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้า พร้อมอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านเลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกัน มาชมห้องนอนแรกกันก่อนเลย ห้องนอนแรกของเราก็จะเป็นเตียงขนาด king size เลยนะครับทุกคน แล้วก็จะมี walk-in closet อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ จะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่ special มากๆ เนื่องจากว่าจะมีอ่างอาบน้ำทุกห้องครับทุกคน นี่ครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอน master bed กันที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตามผมมาเลยครับด้านนี้ครับทุกคน ห้องจะกว้างมากๆเลยนะครับ ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร โอเคครับ ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน master bed ของ สอง ห้องนอนนะครับ จะมี walk-in closet อยู่ด้านขวามือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเตียงนอนขนาด king size เช่นกันครับ แล้วก็การตกแต่ง decoration ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะครับ จะเป็นสำหรับไว้พักผ่อนนะครับ working space เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้เลย แล้วก็ด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะมีส่วนของอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ด้านนี้ครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะใหญ่กว่าห้องโน้นนิดนึงนะครับ ระบบก็จะเป็น automatic เหมือนกันนะครับ ระบบแบรนด์แบรนด์ห้องน้ำที่ใช้ก็คือแบรนด์ล็อกค่านะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเลย คอนโดที่ผมอยู่ตรงนี้เรียกว่า Eco Resort นะครับ ซึ่งเป็น Eco Friendly นะ การออกแบบของเขาเนี่ยจะให้ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆ ส่วนกลางของที่นี่นะครับ มากมายจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนเซ็นแยกชายหญิงนะครับ มี วี อาร์ มี game room นะครับ มีสระว่ายน้ำ มีจิม มีโยคะ มี Artist Area นะครับสำหรับไปวาดรูปการเล่นกิจกรรมสนุกสนานด้านบน rooftop ได้เลยครับทุกคน โครงการของเขานะครับก็จะมีsolar panel อยู่บน rooftop นะครับ รวมถึงส่วนกลางต่างๆ พวกนี้ครับ จะมีธรรมชาติอยู่ด้านบนนะครับ สีเขียวๆแบบนี้คือให้ความเป็นธรรมชาติ พักผ่อนกันตรงนี้ได้เลยนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับเริ่มก่อสร้างแล้วนะ เสร็จปี หกเก้า นะครับ สามารถโอนและพร้อมเข้าอยู่ได้เลยสำหรับโปรเจกต์ที่ผ่านมาของเขานะครับซีสลานเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ โปรเจกต์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e Condo ซีสลานคอนโดมิเนียมซีเซนนะครับ แล้วก็จะเป็นคอนโดมิราจนั่นเองครับ บางเสร่นะครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านอำเภอนะสนามบินอู่ตะเภานะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยาด้วยครับ ที่สำคัญเลยคือจากโครงการนะครับไปที่ชายหาดเพียงประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ ด้านหลังของผมก็คือชายหาดบางเสร่นะทุกคน โครงการของที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง ยูนิตนะ มีทั้งหมด สอง อาคารครับทุกคนสำหรับโปรโมชั่นของที่นี่นะจะเป็นการันตีค่าเช่า หกเปอร์เซ็นต์นาน ห้า ปีเลยนะครับทุกคนสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โครงการนี้จองเพียง สองหมื่น บาทครับผม